ผมขอพาคุณไปยังสถานที่ที่ดูเหมือนอยู่นอกโลก สิ่งมีชีวิตในถ้ำแห่งนี้ถูกแยกออกจากโลกภายนอกมาประมาณ ห้าล้านห้าแสน ปีแล้ว และมันน่าสนใจมาก มาดูด้วยตัวคุณเองกัน เนื่องจากการแยกตัวเป็นเวลานาน สภาพในถ้ำโมโวจึงไม่เหมือนที่ใดในโลกของเรา ระบบนิเวศที่ไม่เหมือนใครกำลังเฟื่องฟูที่นั่น แม้ว่าภายในถ้ำจะขาดแสงอาทิตย์และอากาศเป็นพิษก็ตาม ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากทะเลดำในโรมาเนียไปทางตะวันตกไม่กี่กิโล ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในปัจจุบันคุณสามารถเข้าชมได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตเป็นพิเศษเท่านั้น นอกจากนี้ถ้ำส่วนกลางยังได้รับการปกป้องตามธรรมชาติด้วยอุโมงค์หินปูนแคบๆและปล่องแนวตั้ง ดังนั้นหากคุณเป็นคนที่มีโรคกลัวที่แคบ คุณไม่ควรเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ ภายในถ้ำมีออกซิเจนน้อยกว่าอากาศภายนอกถึงสองเท่า แต่มีคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจนซัลไฟด์จำนวนมาก ดังนั้นมันไม่ใช่อากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดที่คุณสามารถหายใจได้ แถมภายในถ้ำยังมืดมากด้วย ถึงกระนั้น หรือผมควรจะพูดว่าขอบคุณสภาวะที่รุนแรงมากเช่นนี้ ที่นี่เป็นเหมือนเหมืองทองคำที่แท้จริงสำหรับนักชีววิทยา น่าตกใจที่ชีวิตที่นี่รุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จากการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นักวิทยาศาสตร์จำแนกสัตว์ได้ สี่สิบแปด ชนิด โดย สามสิบสาม ชนิดเป็นสัตว์เฉพาะในถ้ำ สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในถ้ำมีขนาดเล็ก มีแขนขายาว และหนวดที่ช่วยนำทางในความมืด พวกมันไม่มีความสามารถในการมองเห็นและไม่มีเม็ดสี ซึ่งมันก็สมเหตุสมผล ทำไมคุณต้องมองเห็นในเมื่อคุณอยู่ในความมืดสนิท และทำไมคุณต้องดูดีและมีสีสันทั้งๆที่ไม่มีใครเห็นคุณ ตอนนี้ผมจะพาคุณไปอีกถ้ำหนึ่ง มันน่าทึ่งเหมือนกัน แต่ดูแตกต่างออกไป ที่นี่คือถ้ำคริสตัลยักษ์ หรือที่รู้จักกันในนามถ้ำแห่งคริสตัลในเม็กซิโก ถ้ำคริสตัลขนาดมหึมาเหล่านี้ถูกพบในปี สองพัน โดยบริษัทเหมืองแร่หลังจากที่สูบน้ำออกจากถ้ำ จากนั้นคนงานเหมืองสองคนเห็นคริสตัลหลังจากเข้าไปในถ้ำที่แห้งด้วยการเดินเท้า คริสตัลที่น่าทึ่งเหล่านี้แท้จริงแล้วคือเสายิปซัมขนาดใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ใต้ดินลึก สามร้อย เมตร พวกมันถูกยึดไว้กับผนังและพื้นถ้ำที่ร้อนระอุ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าคริสตัลสามารถเติบโตขึ้นมาได้ครึ่งล้านปีแล้ว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกมันหลายแท่งจึงยาวและกว้างจนคุณสามารถเดินข้ามไปได้ น่าเสียดายที่ตอนนี้การเยี่ยมชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินี้เป็นไปไม่ได้ แต่การเป็นแบบนี้อาจจะดีกว่า เพราะถ้ำคริสตัลยักษ์เป็นสถานที่ที่อันตรายที่สามารถกลายเป็นกับดักได้อย่างง่ายดาย เป็นเวลาหลายหมื่นปีที่มันเต็มไปด้วยน้ำใต้ดิน ซึ่งแต่เดิมมันถูกดันขึ้นสู่ช่องเปิด โดยหินหนืดที่อยู่ในส่วนลึกของโลกของเรา หินหนืดใต้ถ้ำทำให้น้ำร้อน แต่ในที่สุดอุณหภูมิของน้ำก็ลดลงต่ำกว่า ห้าสิบแปด องศาเซลเซียส เป็นผลให้น้ำเริ่มถูกเติมเต็มด้วยแคลเซียมและซัลเฟต ซึ่งอนุภาคเริ่มรวมตัวกันเป็นยิปซัม จากนั้นผลึกสีขาวก็มีอยู่เต็มถ้ำไปหมด และเนื่องจากพวกมันอยู่ใต้น้ำ พวกมันจึงสามารถเติบโตต่อไปได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องบินไปในอวกาศเพื่อดูหลุมดำใกล้ๆ นักวิทยาศาสตร์พบสิ่งที่คล้ายกับหลุมดำมากๆ ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ หลุมดำมีแรงดึงดูดมหาศาลที่ถ้าหากว่าบางสิ่งถูกดึงเข้าไปในนั้น มันจะไม่มีโอกาสหลบหนีออกมาได้เลย แม้แต่แสงก็ออกจากหลุมดำไม่ได้ แต่มหาสมุทรหลุมดำดูเหมือนจะมีพลังเกือบเท่ากับญาติในอวกาศของมัน แต่แทนที่จะจับแสง พวกมันทำเช่นนั้นกับน้ำ กระแสน้ำวนในมหาสมุทรเป็นกระแสน้ำขนาดใหญ่ที่หมุนทวนกระแสน้ำหลัก โดยปกติแล้วพวกมันจะหมุนน้ำหลายพันล้านตันเป็นเกลียว และส่วนใหญ่มีขนาดใหญ่กว่าเมือง กระแสน้ำวนเหล่านี้ทรงพลังมาก จนสิ่งที่ถูกกักไว้ไม่สามารถหลบหนีไปได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคุณอาจไม่ทันสังเกตว่ากำลังมุ่งหน้าเข้าไปหามัน สิ่งเหล่านี้มีขนาดใหญ่มากจนคุณมองไม่เห็นขอบเขตของพวกมันจนกระทั่งสายเกินไป เมื่อนักวิทยาศาสตร์เริ่มสำรวจกระแสน้ำวนในมหาสมุทรด้วยความช่วยเหลือจากดาวเทียม พวกเขาได้ค้นพบขอบเขตของกระแสน้ำวนหลายแห่ง หลังจากนั้นพวกเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าในทางคณิตศาสตร์ กระแสน้ำวนเหล่านี้เหมือนกับหลุมดำลึกลับในอวกาศ กระแสน้ำวนขนาดใหญ่ถูกล้อมรอบด้วยสิ่งกีดขวางที่หนาแน่นเป็นพิเศษ ซึ่งของเหลวจะเคลื่อนที่เป็นลูป แม้แต่น้ำก็ไม่สามารถออกจากด้านในของลูปเหล่านี้ได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมกระแสน้ำวนในมหาสมุทรจึงมีบทบาทเหมือนภาชนะขนาดมหึมา เพราะน้ำที่อยู่ภายในนั้นแตกต่างจากมหาสมุทรที่อยู่รอบๆน้ำวนโดยสิ้นเชิง และผมไม่ได้พูดถึงแค่อุณหภูมิเท่านั้น ปริมาณเกลือภายในและภายนอกกระแสน้ำวนมักจะแตกต่างกันด้วย บนคูโรเนียนสปิทที่แยกทะเลบอลติกออกจากคูโรเนียนลากูน มีสถานที่แปลกประหลาดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตั้งอยู่ ชาวบ้านเรียกบริเวณนี้ว่าป่าเต้นรำ เพราะต้นสนในป่ามีรูปร่างแปลกตาจนน่าตกใจ พวกมันบิดเป็นเกลียวและเป็นวงกลมไปตามพื้น แน่นอน มีทฤษฎีบางอย่างว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ บางคนอ้างว่าพลังงานบวกและลบจำนวนมหาศาลเคยปะทะกันในจุดนั้น คนที่ไม่เชื่ออะไรแบบนั้นเชื่อว่าสาเหตุมาจากธรณีวิทยา ดินทรายในพื้นที่ไม่มั่นคงมากจนไม่สามารถยึดต้นไม้ให้ตั้งตรงได้ แนวคิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ แนวคิดที่ว่าลมแรงพัดมาจากน้ำมีอิทธิพลต่อรูปร่างของต้นไม้ อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญยังไม่ได้ข้อสรุปสุดท้าย ลองดูวงกลมใต้น้ำเหล่านี้สิ ครั้งแรกที่พวกมันถูกพบเห็นคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ใกล้ชายฝั่งทางตอนใต้ของญี่ปุ่น นักดำน้ำท้องถิ่นเรียกโครงสร้างกว้าง สอง เมตรเหล่านี้ว่าวงกลมลึกลับ ปริศนานี้อยู่ในใจคนจำนวนมากมาเกือบ สิบหก ปี จนกระทั่งจับตัวการที่แท้จริงได้ในที่สุด ลองนึกภาพความประหลาดใจของนักวิจัยเมื่อพบว่าเป็นปลาปลากระเป้าตัวผู้ดูสิ ปลาต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งสัปดาห์เล็กน้อยในการสร้างวงกลมหนึ่งวง และความสวยงามนี้มีความสำคัญ ตัวผู้จะว่ายน้ำอยู่ในวงกลม ขุดเนินในทรายด้วยครีบของมัน แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ปลายังใช้เปลือกหอยและปะการังเพื่อตกแต่งส่วนต่างๆของวงกลมด้วย การสร้างวงกลมนี้มีวัตถุประสงค์ที่จับต้องได้ในทางปฏิบัติเช่นกัน วิธีการว่ายน้ำของปลาตัวผู้จะดันทรายเข้าหาศูนย์กลางของวงกลม และสร้างเนินดินซึ่งต่อมาทำหน้าที่เป็นรังของพวกมัน ความลึกลับต่อไปในลิสต์ของเราอยู่ในทะเลแคริบเบียน นอกชายฝั่งเบลิส มันมีหลุมยุบขนาดยักษ์อยู่ นั่นคือหลุมน้ำเงินคราม มันกว้างประมาณ สามร้อยห้า เมตร และลึกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว หลุมแห่งนี้เคยเป็นถ้ำ แต่แล้วน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นก็ท่วมมัน ทำให้มันพังทลายลงมาเอง ยิ่งคุณดำลงไปในน้ำที่ใสแจ๋วของหลุมน้ำเงินครามลึกเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเข้มขึ้นเท่านั้น คุณจะเห็นถ้ำที่เต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยมากมายที่นั่น แต่การเข้าไปที่นั่นอันตรายมาก เว้นแต่คุณไม่กลัวที่จะหลงทางอย่างสิ้นหวัง เมื่อคุณลงไปถึงระดับความลึก สิบห้า เมตร คุณจะสังเกตเห็นว่าน้ำมีแสงระยิบระยับ นั่นคือเส้นที่มองไม่เห็น ซึ่งแบ่งส่วนบนสุดที่เป็นน้ำเค็มของหลุมยุบออกจากเหวน้ำจืด คุณอาจต้องการหันหลังกลับตอนนี้ ใครจะรู้ว่าต้องเจออะไรบ้างในส่วนลึกที่มืดมิด มีตำนานเก่าแก่ของชาวอเมซอนที่เล่าขานเกี่ยวกับแม่น้ำที่ร้อนจัดจนเดือด และเชื่อว่าเป็นเพียงตำนาน จนกระทั่งอันเดรส รูโซ นักธรณีวิทยาชาวเปรูตั้งคำถามว่าแม่น้ำสามารถเป็นของจริงได้หรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญทุกคนปฏิเสธความเป็นไปได้ดังกล่าว ท้ายที่สุดแล้ว แม่น้ำร้อนมีอยู่จริง แต่เฉพาะในบริเวณที่มีภูเขาไฟเท่านั้น ในส่วนของพื้นที่ของประเทศที่กล่าวถึงในตำนานนั้น ไม่มีภูเขาไฟในภูมิภาคนั้น แต่อันเดรส รูโซทุ่มเทเกินกว่าจะยอมแพ้ และในปี สองพันสิบเอ็ด ในที่สุดเขาก็พบแม่น้ำในตำนาน น้ำในนั้นร้อนระอุมากๆ อุณหภูมิของมันคือ แปดสิบห้า องศาเซลเซียส ถึงจะไม่เดือด แต่ค่อนข้างใกล้เคียงกับจุดนี้ แต่สิ่งที่ทำให้นักวิจัยตกใจที่สุดคือขนาดของแม่น้ำ ใครจะคิดว่าน้ำที่เกือบเดือดนั้นเป็นผลมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากน้ำพุร้อนใต้น้ำ จริงๆแล้วบ่อน้ำร้อนมักมีขนาดเล็ก แต่แม่น้ำนี้มีความลึก หก เมตร และไหลเป็นระยะทางเกือบ หก กิโลเมตร แม่น้ำแบบนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เหมือนที่ใดในโลกของเรา